สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้ไม่ได้ทำงานไม้นะครับแต่อยากจะมา บอกขายเรือสักลำหนึ่งเรือผม17ฟุตเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับผมติดเครื่อง40แรงของ Sea Walker ซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้อะไรเดียวกับ Yamaha เลยผมมีเปลี่ยนฟิวคอยไปครั้งหนึ่งตอนนี้ใช้ได้สบายๆเลยครับตอนนี้ผมจอดอยู่ที่ ท่าเรืออยู่ตรงนนทบุรีนะครับตัวนี้ พร้อมเทเลอร์เลยนะครับให้เทเลอร์ให้อะไรไปพร้อมเลยแล้วผมก็ไปทำหลังคาเพิ่มเป็นหลังคา ที่เห็นในคลิปนะครับให้ไปครบเลยบอกราคาเลย 185,000 นะครับก็ถ้าท่านจะซื้อและเช่าต่อเล่นที่นั่นก็ค่าเช่าอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะให้ผมลากส่งก็รัศมี100 กิโลเมตรผมก็ลากส่งให้ฟรีนะครับจริงๆไม่มีเวลาเล่นนะครับช่วงนี้แล้วก็อายุเริ่มมากแล้วตอนแรกๆก็สนุกดีแต่ว่าเล่นเล่นไม่กี่ครั้งเองเรือยังใหม่อยู่เลยเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่าเรือน่าสนใจยังไงแต่ว่าเรือผมไม่มีทะเบียนไม่มีอะไรนะก็เล่นได้ปกติเพราะว่าเป็นเรือไม่ใหญ่มากราคาแค่185,000ถ้าผมรู้สึกจะมาตอนนั้นมัน 200,000 กว่านะครับตอนนี้ก็มาลดราคาแล้วก็อยากขายครับเพราะว่าไม่มีเวลาเล่นจริงเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปครับว่าตัวนี้ก็เล่นได้สบายๆครับ อย่างที่บอกนะครับ185,000ถ้าต้องการบิล VAT เราออก VAT ให้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็เบอร์โทร 0965944936 นะครับ 0965945539 หรือว่าจะเป็น LINE แอด OWI2442X เป็น LINE แอดของบริษัทนะครับโทรในเวลางานนะครับผม สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้ผมไม่ได้ทำงานไม้นะครับแต่ว่าจะมาบอกขายเรือสักลำนึงนะครับเผื่อท่านที่ชื่นชอบเรือลำนี้ผมเล่นอยู่ประมาณสักเกือบเกือบปีได้แล้วแต่ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับเดือนนึงไม่รู้จะเล่นได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยฮะผมก็มาเล่นกับเพื่อนครั้งล่าสุด เนี่ยอันนี้มาลงแม่น้ำเจ้าพระยากันก็ไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะครับเรือตัวนี้เป็นเรือ17ฟุตนะครับใช้เครื่องSea Walker ตัวนี้ใช้มีหลังคาสแตนเลสติดมาให้นะครับตรงนี้แล้วก็เครื่องนั้น40แรงนะครับมีเทรลเลอร์อะไรให้พร้อมเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยฮะอันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือเดียวกับท่าเรือที่แตงโมลงเนี่ยแหละครับท่าเรือเดียวกันเลยอยู่นนทบุรีนะครับถ้าท่านอยากดูก็ตอนนี้จอดอยู่ที่ตรงข้ามนนทบุรีนะครับถ้าท่านสนใจตัวนี้เปิดราคาเลยครับ 185,000 นะครับถ้าท่านจะอยู่ที่นี่ต่อก็เช่าต่อผมเลยครับเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะลากกลับไปเล่นเดี๋ยวผมก็ ลากให้อยู่ในช่วง100กิโลเนี่ยแหละครับผมก็จะลากให้ฟรีเลยครับเดี๋ยวผมก็จ้างรถไปนะครับเนี่ยฮะผมมาเล่นกับเพื่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนรีวิวกันด้วยนะครับว่าเล่นจริงเป็นยังไงนะครับมีหลังคา มีอะไรผมทำเพิ่มเติมไปเยอะแล้วนะครับสำหรับเรือลำนี้นะครับ สำหรับจำนวนคนที่นั่งเนี่ยเขามีให้4ที่นั่งนะครับสำหรับมีผู้ขับ1แล้วก็ผู้ติดตามแต่ว่าจริงๆนั่งได้อีกสัก 2-3 คนสบายๆเลยถ้าท่าน อยากจะเพิ่ม ขนาดของเครื่องให้มีกำลังมากกว่านี้ครับสัก60แรงหรือว่า180แรงเนี่ย100แรงเนี่ยคราวนี้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมขับแบบสบายๆมากกว่าไม่ได้ไปขับด้วยความเร็วอะไรมากนะครับตรงนี้ ก็ผมขับอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละครับตอนนี้ อันนี้ผมไปเกาะเกร็ดกันกับเพื่อนนะครับขับรถไปขับเรือนี่ไปเลยนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ 185,000 เนี่ยสำหรับเรือในช่วงนี้ผมว่ามันก็ไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นเรือใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับเรือใหม่เครื่องใหม่ทุกอย่างนะครับ
Saw your picture on my timeline. You were backlit by the sunshine. Couldn't text across the skyline. Undecided as I scrolled by.
ครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ย40แรงนะครับเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับเน้นความประหยัดนะครับเพราะว่าผมอยากจะชิลๆสบายๆกำลังเหลือเฟือครับนั่ง3คน4คนเนี่ยไปได้สบายๆเลยนี่ผมก็จอดแล้วก็นั่งทานข้าวกันเนี่ยฮะริม แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ขับเรือกันไปอย่างเงี้ยอันนี้เน้นสบายๆนะครับสำหรับเรือลำนี้ผมว่าในราคานี้นะครับไม่แพงนะครับแล้วก็ เน้นความประหยัดนะครับแล้วก็อะไรอีกล่ะถ้าเกิดว่าท่านชอบไปตกปลาเนี่ยได้เลยถ้าท่านอยากจะเพิ่มเครื่องเพิ่มกำลังของเครื่องก็ได้นะอย่างที่บอกนะครับเนี่ยฮะผมก็เน้นความสบายๆเนี่ยครับชิลๆผมบอกกันเลยครับที่ผมขายเพราะว่าช่วงนี้ผมเหมือน ไม่ค่อยมีเวลาทำ ไม่มี เวลาครับเรื่องของเรื่องไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยเรืออะไรยังดีทุกอย่างครับ ก็ถ้าท่านสนใจเนี่ยก็รับไปเลยครับผมตอนนี้ผม เอาเงินกลับมาแล้วก็เอามาทำธุรกิจนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเล่นเรือเลยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผม อย่างที่บอกนะครับตอนนี้อะไรที่ผมแปลงได้ผมแปลงเลยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดีบอกกันตรงๆแต่ว่าถ้าท่านมีพอมีเงินเก็บไว้อยากจะเก็บเรือลำนี้ไว้เก็บได้เลยฮะเนี่ยฮะ เรือผมก็ลากเอามาเก็บนะฮะมีเทรลเลอร์มีอะไรเรียบร้อยเรือนี้เป็นเรือที่ผมนำเข้าเองด้วยนะครับจากจีนนะครับแต่ว่ามันงานดีนะครับขับมาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ครับถ้าชื่นชอบก็โทรศัพท์ไปที่เบอร์โทรที่เห็นเลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ไปที่ Line @owi2442x ก็ได้นะครับเป็นไลน์ของบริษัทแล้วก็เรือลำนี้เป็นเรือของบริษัทด้วยนะครับผมจำหน่ายในนามบริษัทถ้าท่านต้องการบิล VAT ได้เลยนะครับออก VAT ให้ด้วยราคานี้รวม VAT แล้วด้วยนะครับก็สนใจอย่าลืมนะครับ096 594 4936 096 594 5539 หรือจะ Line แอดยินดีนะครับเพราะว่าขายได้ขายแล้วครับชั่วโมงนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม